สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ TG-Betta Genetic เดินทางมาถึงการแบ่งปัน อี พี ที่ สี่สิบสองใช่ไหมมิน โอเคครับคุณผู้ชมครับ อี พี สิบสอง อี พี นี้พิเศษกับ อี พี อื่นครับเพราะว่า อี พี นี้ผมไม่ได้มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมเป็นตัวตัววันนี้ผมกลับมาแพ็คคู่ให้คุณผู้ชมเลยครับ match เพศผู้น้องตัวเมียให้เรียบร้อยพร้อม breed พร้อมทำ วันนี้ผมจะ match คู่ให้คุณผู้ชมกี่คู่แล้วสวยมากมายแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปชมกันดูอ๋อและที่สำคัญก็คือค่าส่งมาเหมาแปดสิบบาทคุณผู้ชมครับไปดูกันว่า อี พี สิบสอง อี พี นี้มีคู่ไหนสวยๆที่โดนใจคุณผู้ชมบ้างไปดูกันครับ มาเริ่มต้นที่คู่ที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ <coughs> multi metallic curve หางสวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้ดูน้องเพศผู้ก่อนนะครับ
น้า เห็นว่า มัน เราเห็นสภาพ
ไซส์ หนึ่งจุดสาม ทั้งคู่ครับคุณผู้ชมดู curve หางของน้องนะครับ
ใช่ไหมก็ เหมือนไอ้ เหมือนติดม้าติดกัญชาติดอะไรไอ้รถอะไรก็ติดม้าเนี่ยกัญชาไปตามเมียนก็ไม่เมีย
สีสัน full block เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมแล้วก็อัตราการลอกของสีดีมากครับ ชุดนี้นะครับล่ะมาดูน้องเพศเมียบ้างครับคุณผู้ชม
ถ้าเราไม่เอามา
นี่น้องเพศเมียหาง C shape เลยครับ
แม่เขาก็กด
ชุดนี้หางอลังการงานสร้าง
แต่พี่ชายนี่เพิ่งมา
และอัตราการลอกสีดีมากคุณผู้ชมครับคู่นี้อ่ะแอดมินสลับดูคู่นิดนึงนี่คุณผู้ชมคู่นี้ครับ
ก่อนเขาก็อยู่กรุงเทพเขาไม่สนใจอยู่แล้ว เราเห็นสภาพ
หกสองศูนย์ครับคุณผู้ชม
บ้าน
แพ็คคู่นะครับเราไม่ได้แยกนะไปเป็นคู่นะครับคุณผู้ชม
บ้านหลังนู้นที่พ่ออยู่ มันก็มี
มาดูต่อที่คู่ที่สองบ้างครับคุณผู้ชมครับ
อยู่กันสองคนเนี่ย
multi metallic อันนี้จะหวานขึ้น sweet ขึ้นครับ
มันกวาด เต็มบ้านหมดไม่มีสภาพ
แล้วก็ base เป็น yellow ครับหางใหญ่ๆ C shape เวอร์ชันอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม
ผมบอกให้ทำความสะอาดหน่อยเขา เขา แบบเขาเขาเคยอยู่กรุงเทพ
หางอลังการงานสร้างแล้วดูน้องผม
พื้นที่
match ตัวเมียน้องให้ครับคุณผู้ชมครับ
เต็ม แค่แค่
อัตราการลอกดีมากเช่นเดียวกันครับคอกนี้คุณผู้ชมครับนี่เข้าคู่นี้ให้
เรา แต่ เขาไม่เคยมาใส่ใจ
หวังผลสี sweet เลยครับไซส์
แต่พอ
หนึ่งจุดสาม ทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
อย่างลุงแอดไปอยู่นู่นน่ะ น้ำค่าน้ำจะหักเงินเดือนผม
หกสี่ศูนย์ครับ
ค่าไฟก็หักเงินเดือนผมไอ้ตัวค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มี
อ่ะมาดูต่อที่คู่ที่สามครับคุณผู้ชม
ไม่มี แล้วทำไง
คู่ที่สามเพศน้องเพศผู้เริ่มจากตัวผู้ก่อนนะครับเป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
กูก็แค่เดือนห้าร้อยหกร้อยตามห้าเดือนสิบเดือนพัน ห้าพันหก
ผู้ชมดูหางอลังการงานสร้างเลยครับ
เออมาอยู่นี่ เพื่อที่จะ
หางใหญ่เครื่องใหญ่มากครับตัวนี้ครับคุณผู้ชม
อยู่มันก็ได้ ไม่เหมือนคนติ๊งต้องพูดอะไรประจาน
แล้วมาดูน้องเพศเมียครับน้องเพศเมียผม match เป็น multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ลูกกับ copper ให้ครับ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชม นี่ขุนไข่ไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ คู่นี้ก็น่าทำนะคุณผู้ชมดูก็มีกลิ่นอายผมเติม cop ที่เป็น เขาเรียกอะไร pattern กลิ่นอายความเป็นทองเข้าไปนะครับ แล้วก็เพศผู้นี่คือ base เป็นเหลืองฉ่ำๆครับคู่นี้คุณผู้ชมครับ ห้าสี่ศูนย์ครับ เบอร์สามนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูต่อที่ number สี่บ้างตัวนี้เป็นพอปลาที่ผมใช้ breed แล้วครับ multi ดูเพศเพศผู้ครับ multi metallic ครับพันธุ์สายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมตัวนี้สวยมาก
ไอ้เครื่องตัดหญ้ายังไม่มีเวลาจะซ่อมซ่อมแล้วซ่อมเผื่อมันได้จะได้
อืม ตัวนี้หล่อมากครับ perfect form เลยครับคุณผู้ชม
ค่าแต่ผมตื่นก็ซ่อมได้จะเอา
เรามาดูน้องเพศเมียครับตัวนี้เป็น black multicolor พันธุ์สายพันธุ์ร่วมกับ
ไม่ขายแล้ว
multi metallic แล้วก็อวตารครับคุณผู้ชม
อ๋อ ไอ้เครื่องตัดหญ้านี้นะ ที่ผมเข็นมา
น้องพายดำครับ
อ๋อ อยู่นี่ผมยังไม่ได้ซ่อม
คู่นี้นะครับ number สี่ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ต้องไอ้ไอ้ไอ้ตรง
หนึ่งสองแปดศูนย์ครับ
ตัวมือมือตัดไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ผมเอามาเนี่ยยังอยู่
number สี่ครับคู่นี้ครับ
ต้อง ตัดได้พร้อม
มาดูต่อที่คู่ที่ห้าคุณผู้ชมครับ
พร้อมขายไง
เป็นสไตล์ Yellow Galaxy นะครับยีนตัวนะครับ
เดี๋ยวจะหา เวลาก็นานแล้วเนี่ย
ยีนแฝงมาจากคอก multi metallic ครับ
หาเวลาเข้า
เป็นสไตล์เสือดาวเลยครับคุณผู้ชม
ยังไม่ได้ไปไหนละแล้วเข้าไหม
ดู pattern ครับวางบาร์นี่
รู้สึกว่าน่าจะเอาแต่มันต้องติดหน่อย
เป็นเสือดาวหรือเสือต่อเลยนะครับแบ่งเป็น bar bar บ้างบ้างแบบนี้ใครชอบสไตล์เหลืองไพ่ดำครับตัวนี้โดนครับ
จะซื้อใหม่มันก็ให้ชอบ อยู่ดี แต่เดิมมันใช้ได้อยู่ใช่ไหม
มาดูน้องเพศเมียบ้างครับแอดมินไซส์
แต่ก็นานแล้วไม่ได้ติด
หนึ่งจุดสามสไตล์
มีมีใบที่มันขึ้นสนิมมี
เสือดาวน้องเสือดาวเหมือนกันครับคุณผู้ชมนี่เสือดาวหรือเสือต่อนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกสไตล์นะครับคุณผู้ชมใน Yellow Galaxy เหลืองช่ำๆเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัด pattern ด้วยเป็น bar bar แบบเสือดาวหรือว่าลายเสือต่อเลยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้
ไม่รู้ ว่าไม่ติดแล้วไง อาจจะหัวติดหน่อยมั่งอะไรมั่งเราก็ไม่ได้ดู
สวยมากครับไซส์ หนึ่งจุดสาม
ดูไม่เป็น
นะคุณผู้ชมตัวนี้
ก็น่าดิ
สี่แปดศูนย์ ครับ number ห้าครับไปเป็นคู่นะครับ มาดูต่อที่ number หกบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ น้องเพศผู้ครับ multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมมาดูหางครับ curve สี่ shape เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับอ่ะมาดูน้องเพศเมียแอดมินตัวนี้เป็น multi metallic ครับน้องเพศเมีย แล้วก็สีด้วย pattern เป็น steel blue ครับตัด pattern ด้วยสี blue เดิน pattern สีแดงแล้วก็หางสีแดงหัวท้ายครับตัวนี้ ไซส์ หนึ่งจุดสาม อัตราการลอกหลากหลายครับคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ห้าสองศูนย์ ครับ number หกครับ
ไม่รู้มะม่วงเหรอเดี๋ยว
แพ็คคู่ครับมาดูต่อที่ number เจ็ดครับสไตล์ copper บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ มาดูน้องเพศผู้ครับ
มันต้องกินสุกอย่างเดียว
ยีตัวเป็น Yellow Galaxy Copper Gold ครับตัวนี้ จะสังเกตว่ามีกลิ่นอาย pattern ความเป็นสีทองที่วิ่งเหลือบตาม
นี่ไม่ได้กินกับ ไอ้
ในส่วนของผังผืดหางนะครับคุณผู้ชมดู pattern ครับแล้วก็กระโดงนะครับ
ถ้าลูกมันสุกมันก็จะเหลือง
จะมีกลิ่นอายความเป็นทองครับมาดูผม match ตัวเมียให้ครับ
เหลือง เหลือง ดำ
ตัวเมียตัวนี้เป็น fancy marble ครับมาจากคอก
มันเหลือง
multi metallic copper ครับคุณผู้ชม
ดูไม่
รุ่นลูกออกมาน่าจะมีกลิ่นอายความเป็น cop ทั้งคอกครับแล้วก็สีสันที่หลากหลายเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ยืน
ดูว่า ป้าวานเขา
base ด้วยในส่วนของสีเหลืองฝั่งพ่อนะผมว่าลูกออกมามีความหลากหลายของสีเลยครับตัวนี้ สี่แปดศูนย์ ครับ number เจ็ดครับเดี๋ยวไปดูคู่ที่แปดต่อไปครับคุณผู้ชมครับไป มาดูต่อที่ number แปดบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นหนุ่มสาวดาวรุ่งที่ผมเพิ่งคัดขึ้นมาครับ multi metallic ครับคุณผู้ชม base เป็น yellow เหลืองช่ำๆเลยครับตัวนี้ นี่ pattern สวยๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม แล้วก็ผม match น้องตัวเมียยีนตัวเป็น yellow เอ่อ black multicolor ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้พัฒนาพันธุ์ร่วมกับ metallic นะครับ ตัวนี้มาจากคอก metallic นะครับยีนตัวเป็น black multicolor ครับคุณผู้ชม น้องทรงยาวๆหาง curve เหลืองฉ่ำๆเป็นปลาสาวเป็นปลาหนุ่มสาวดาวรุ่งนะ ไซส์ หนึ่งจุดสาม ทั้งคู่ครับตัวเมียเป็น pied ดำให้เลยครับคุณผู้ชมแล้วดูน้องตัวผู้นี้เหลืองฉ่ำชันวางบาร์สวยๆครับ หกแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ number แปด มาดูต่อที่ number เก้าบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ breed เป็น อาร์ ดี จี ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารและก็ metallic ครับคุณผู้ชม ลายตุ๊กแกนี่เดินบันเทิงเริงใจเลยครับไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ แล้วก็ผม match น้องเพศเมียอวตารพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic ให้คุณผู้ชมครับ น้องเพชรเมียไม่เคย breed นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ ลายตุ๊กแก curve หางสวยๆแบบนี้ครับ แปดสองศูนย์ครับ number เก้าครับคุณผู้ชมไปเป็นแพ็คคู่แบบนี้ เราไม่ได้แยกนะครับคุณผู้ชม ไปต้องเป็นไปแพ็คคู่นะครับนี่เรา match คู่ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็มาดู number สิบบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มาจาก multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic ครับแล้วก็ในส่วนของกาแล็กซี่ตัวนี้มีสายพันธุ์อยู่ใน breed ค่อนข้างที่จะเยอะเลยคุณผู้ชมดูหางครับ ผมชอบสายหางน้องเขาเหลือเกินครับคุณผู้ชม กลิ่นอายความเป็น cop ชัดเจนนะครับในส่วนของหางครับ น้องสีไม่เต็มดีเลยนะครับคุณผู้ชมดู morph เออดูในส่วนของ curve หางนะครับคุณผู้ชมสี่ shape เลยครับตัวนี้สวยมากไซส์จุดสามครับแล้วก็มาดูต่อที่น้องเพชรเมียครับมาจาก multicolor metallic พัฒนาสายพันธุ์ ร่วมกับกาแล็กซี่แล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมน้องเพชรเมียครับ แปดสองศูนย์ครับ number สิบแพ็คคู่ครับ มาดูต่อที่ number สิบเอ็ดครับ multicolor metallic ครับ น้องเพชรผู้ก่อนครับไซส์ หนึ่งจุดสาม จะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ แล้วครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ แล้วก็น้องเพชรเมียครับไซส์เดียวกันครับคุณผู้ชม pattern สีคล้ายๆกันครับตัวนี้อัตราการลอกดีมากนะข้อนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้น้อง ซ้ายนิดนึงตัวนี้สวยมาก เหลืองฉ่ำๆพัฒนา
อืมไปหาน้อง
เดี๋ยวนะ โอ้ป้าหายป้ายปลายหางน้องมีตำหนินิดนึงนะคุณผู้ชมนี่โดนแสดงความรักมาในบ่อนะครับตัวนี้เพิ่งคัดเพิ่งคัดขึ้นมาจากบ่อนะครับคุณผู้ชม โอ้ไม่ทันเห็นนะครับอันนี้มันใสด้วยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม คิดเป็นในส่วนของ special ไปตัวนี้เอาแค่สองแปดศูนย์พอสำหรับใครรับตำหนิน้องได้นะครับ ตัวนี้ไม่เคย breed นะครับคุณผู้ชมเพิ่งคัดขึ้นมาแต่น้องมีตำหนิที่หางอีกทีนะครับแอดมินโฟกัสที่เดี๋ยวก็เต็มนะขึ้นเดี๋ยวสักอาทิตย์นึงก็น่าจะขึ้นเต็มนะครับคุณผู้ชม อ่ะคู่นี้ครับ number สิบเอ็ดแค่สองแปดศูนย์พอแล้วกัน มาดูต่อที่ number สิบสองครับอันนี้ก็เพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันสไตล์ two-tone ครับคุณผู้ชมตัวนี้น้องเพศผู้ครับ ใครชอบสายเหลืองแดง two-tone นะครับนี่เหลืองฉ่ำๆ body ยาวๆทรงปลาช่อนแบบนี้ครับอ่ะมาดูน้องตัวเมียครับ ก็ผมคัด pattern เดียวกันมาให้นะครับคุณผู้ชม ใครชอบสายหวานๆเหลืองๆ two-tone แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเหลืองฉ่ำๆใบๆเลยครับตัวนี้ แปดสองศูนย์ครับ number สิบสองครับ มาดูต่อที่ number สิบสามบ้างครับเจ้าหนุ่มดาวรุ่งของผมครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สายพันธุ์เป็น multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม เม็ดลายตุ๊กแกเดินมอมมันเหลือเกินปลาเด็กนะครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสอง ไปปลาย หนึ่งจุดสาม ต้นๆครับคุณผู้ชม ดู pattern สี full block ลายตุ๊กแกเดินครับ ตัวนี้ หน้าตาดุดันมากเลยครับคุณผู้ชมดูสีครับ เด็กหนุ่มครับเราดูผม match น้องเพชรเมียให้ครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น multicolor metallic พันธุ์สายพันธุ์ร่วมกับอวตารลายตุ๊กแกเริ่มเดินทั้งโตแล้วครับน้องเพศเมียครับคุณผู้ชมตัวนี้ ใครอยากทำ multicolor อวตาร metallic ครับคู่นี้ผมแนะนำเลยครับปลาหนุ่มสาวนะครับคุณผู้ชม สองพันสองร้อย บาทครับคู่นี้คุณผู้ชมครับดาวรุ่งฮอตๆเลยครับ มาดูต่อที่ number สิบสี่ป้างคุณผู้ชมครับใส่สวีทหวานๆ multicolor metallic ครับคุณผู้ชม นี่วาง bar แบ่ง bar pattern สวยชัดเจนมากครับ ไซส์ หนึ่งจุดสาม เต็มปิ๊กจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับ คุณผู้ชมดูฝั่งขวาหน่อยลูกชายอืมก็เป็นในส่วนของที่เป็นม่วงอมชมพูนะคุณผู้ชมตัด pattern บนเกล็ดไข่ชอบสายนี้ก็ สามารถจับจองได้ในเบอร์สิบสี่ครับอ่ะมาดูน้องเพชรเมียบ้างก็สไตล์เดียวกันครับผู้ชม pattern อันนี้อัตราการรอดในคอกนี้ดีมากนะคุณผู้ชม น้องเพชรเมียครับตัวนี้ สี่แปดศูนย์ครับ number สิบสี่ วันนี้จัดมาให้สิบสี่คู่ครับให้พอหายคิดถึงพอครับคุณผู้ชม อ่ะท่านใดชอบสไตล์ไหนแบบไหนก็สามารถที่จะจับจองได้ครับแต่นี้ไฮไลท์ตัวนี้คู่นี้ผมชอบชอบเป็นการส่วนตัวนะครับในส่วนของที่เป็น อวตารวันนี้มีมาให้เชื่อว่าน่าจะครบรถเลยครับคุณผู้ชมครับโอเคงั้น อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณชอบปลากัดคุณรักปลากัดเราคือเพื่อนกันครับคุณผู้ชมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ